สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูดาวมีนะคะกิจกรรมเกี่ยวกับหน่วยอาชีพต่างๆ ที่จะนำมาสอนให้กับเด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ วันก่อนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของอาชีพ เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับหน้าที่สถานที่ของอาชีพต่างๆที่เขาทำกัน เรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยนะคะ อาชีพแรกเริ่มที่อาชีพคุณครู คุณครูต้องทำงานที่ไหนคะลูก คุณครูต้องทำงานที่โรงเรียนใช่ไหมคะ สถานที่ทำงานของคุณครูก็คือ โรงเรียน เด็กๆพูดตามครูดาวนะคะ โรงเรียน คุณครูเป็นอาชีพที่มีหน้าที่ในการสอนหนังสือเด็กๆนะคะ สอนหนังสือเด็กๆ คุณครูมีทั้งครูอนุบาลก็เหมือนคุณครูดาว สอนเด็กๆน้องน้อยอนุบาล1ถึงอนุบาล3สอนพี่ประถมศึกษา สอนพี่มัธยมศึกษา ตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สอนไปถึงพี่ๆที่เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกโอ อีกเยอะเลยนะคะ ฉะนั้นหลักๆก็คืออาชีพคุณครู มีหน้าที่ในการสอนหนังสือให้ความรู้แก่เด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดีหมั่นขยันฝึกฝนในการทำกิจกรรมนะคะ ฟังคุณครูที่สอนเพื่อจะได้เก็บเอาความรู้ต่างๆ ไปใช้กับตนเองนะคะ อาชีพต่อไปก็คืออาชีพ คุณหมอหรือคุณพยาบาลนะคะ สถานที่ทำงานก็คือ โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ สถานที่ทำงานของคุณหมอก็คือ โรงพยาบาล คุณหมอมีหน้าที่ในการรักษาคนไข้นะคะ โรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหวัด โรคไอ มีไข้ที่เด็กเป็น หรือที่หลายๆ คนที่เขาป่วยกันเขาก็ต้องไปรักษาที่คุณหมอนะคะ ก็จะมีคุณหมอ มีคุณพยาบาลที่คอยดูแลรักษาคนไข้ให้หายป่วย ให้แข็งแรง ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและหายจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เป็นหน้าที่ของคุณหมอ ต่อไปอีกหน้าที่หนึ่งอีกอาชีพหนึ่งก็คือ คุณตำรวจนะคะ สถานที่ทำงานของคุณลุงตำรวจอยู่ที่ไหนคะ สถานีตำรวจหรือที่ผู้ใหญ่ทั่วไปมักจะเรียกกันง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือโรงพักนะคะ สถานีตำรวจเป็นสถานที่ที่คุณตำรวจทำงานกัน คุณตำรวจมีหน้าที่อะไรคะ คอยดูแลกฎหมายของคนที่อยู่ในบ้านเรา คอยจับโจรผู้ร้ายนะคะ คอยปกป้องรักษาให้คนที่ทำผิดนะคะ จับคนที่ทำผิด คนที่ทำดีทำถูกต้องคุณลุงตำรวจจับไหมคะ ไม่จับ คุณลุงตำรวจจะจับคนที่ทำไม่ถูกต้อง ปฏิบัติผิดกฎหมาย ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณลุงตำรวจก็จะจับและดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ต่อไปอีกอาชีพหนึ่ง สถานที่ทำงานของนักดับเพลิง เด็กๆ รู้ไหมคะ นักดับเพลิงเป็นยังไง สถานที่ของพี่ๆ นักดับเพลิงนะคะ ก็คือสถานีดับเพลิงของแต่ละจังหวัด ของแต่ละตำบลก็จะมี ในตรงนั้นจะมีรถดับเพลิงคันใหญ่ๆ สีส้มๆ แดงๆ เด็กเห็นไหมคะ จะบรรจุน้ำอยู่ในรถคันนั้น เวลามีอัคคีภัยนะคะ ก็คือเวลาเกิดไฟไหม้นะคะ เกิดไฟฟ้าลัดวงจรแล้วไหม้ ไหม้บ้านเรือน หรือจะเป็นไฟไหม้ สังเกตหน้าร้อนจะมีไฟไหม้หญ้านะคะ แถวๆ ริมทาง พี่ๆ นักดับเพลิงก็จะมีหน้าที่ในการนำรถดับเพลิงออกไปบรรจุน้ำเต็มถังเลย เพื่อไประงับไฟที่กำลังลุก ไปดับไฟที่กำลังลุกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ อันนี้คือสถานที่และอาชีพของพี่ๆ นักดับเพลิง อีกอันหนึ่ง เด็กๆ รู้ไหมคะอะไร อีกอันหนึ่งเมื่อวานครูดาวพูดละ farmer คืออาชีพอะไรคะ อาชีพชาวนา อาชีพชาวนาทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย รู้ไหมคะ สถานที่ของอาชีพชาวนา ทำงานอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ทำงานอยู่ที่ทุ่งนา มีพื้นดินกว้างใหญ่เลย เขาทำหน้าที่ในการปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าวให้กับใคร ให้กับทุกๆ คนในโลก ปลูกข้าวให้กับทุกๆ คนในประเทศไทย ปลูกข้าวให้กับทุกๆ คนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อาชีพชาวนาจะมีหน้าที่ในการปลูกข้าว เก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ข้าวมีแบบไหน มีทั้งข้าวสวยใช่ไหมคะ มีทั้งข้าวเหนียวใช่ไหมคะ แล้วแต่คนอยากจะทานอาหาร อยากจะทานข้าวแบบไหน แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะ ฉะนั้นแล้วชาวนามีอาชีพในการปลูกข้าว เก็บเกี่ยวพืชผลนะคะ ให้กับคนอย่างเราๆ อย่างครูดาว อย่างเด็กๆ ที่ไม่ได้มีอาชีพนี้ได้กินข้าวกัน นะคะ ทานข้าวให้หมดนะคะ เสียดาย ไม่ได้ทำเองนะคะ ชาวนาเขาอยู่แดดร้อนลูก อยู่แดดร้อนมากเลยกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด ฉะนั้นเราเป็นคนกินคนบริโภคก็ต้องนึกถึงคนที่เขาอยู่แดด ปลูกข้าวมาให้เราได้รับประทาน ไม่ได้กินข้าวเป็นไงหิวไหมคะ หิวมากเลย ไม่ได้กินข้าวก็หิวมากเลย ฉะนั้นทานข้าวให้หมด ตักข้าวแต่พอดี ไม่หมด เป็นไงคะ เสียดายของ แต่ถ้าทานหมดไม่อิ่มเติมได้นะคะ วันนี้มีหลายอาชีพเลยให้เด็กได้เรียนรู้กัน ฉะนั้นแล้ว ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจฟังที่ครูดาวสอน ตั้งใจฟังที่คุณพ่อคุณแม่สอนหนู เพื่ออะไร เพื่อหนูจะได้เติบโต ไปเป็นอาชีพในฝันของหนูนะคะ หนูมีอาชีพในฝันอะไร บางคนอยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นทหาร อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นคุณครูเหมือนครูดาว ใช่ไหมคะ มีอาชีพเยอะแยะเลย ที่เด็กๆสามารถใฝ่ฝันและไปถึงตรงนั้นได้ ฉะนั้นแล้วตั้งใจเรียนนะคะ ลูกเป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อไม่ซน หนูจะได้มีความฝันตามความฝันตามอาชีพที่หนูอยากจะเป็นนะคะ เหมือนครูดาว ครูดาวอยากเป็นคุณครู ครูดาวก็ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้จบ ไปสอบเป็นคุณครูให้ได้นะคะ ทุกวันนี้ก็มาเป็นคุณครูของเด็กๆ เห็นไหมคะ ฉะนั้นตั้งใจเรียนและไปให้ถึงความฝันของเรานะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดี